มาดูผลนิเคอิของวัน พฤหัสนะครับ มาได้ครับชุดนี้จะเป็น2ตัวบนรูดที่ลง24ตัวนะครับ นิเคอินี่ผมจะใช้เลขจากชุดที่3เป็นหลักนะครับมันจะมีเช้าบ่ายเดี๋ยวเช้าบ่ายมาดูกันกลางๆคลิปนะครับ นี่นะครับ วันพฤหัสนะครับเป็นเลข1649นะครับตัดมาแค่เลขท้ายคือ49 2ตัวก็พอนะครับแล้วถ้าจะถามจริงไหมครับเลข49ก็ นี่ครับไม่ต้องเชื่อผมครับ นี่นะครับมองเห็นนะครับนิเคอินะครับ นี่นะครับ649นะครับมองเห็นนะครับ นี่ครับนี่คือเช้าบ่ายครับ 17/9/63 2ตัวบนนะครับเลขชุดที่3เลข49นะครับ รูดที่ลง24ตัวนะครับ25ถึง49ถึง73นะครับจะเป็นเลขครบๆทั้งหมดนะครับ ก็ ถูกแต่รอบเช้าไปแล้วครับเช้าปิด2ตัวบนที่46ครับเคลื่อนจาก49ไป3ตัวครับคือไม่จำเป็นต้องแทงครบ49ตัวก็ได้ครับ ของเมื่อวานนี้หลุดนะครับแต่ถ้าที่จะแนะนำจะรูดก็ต้องแนะนำตามนี้นะครับ คือสมมติว่าที่ท่านไปรูดทำจ่ายเรทสมมติการเรทผมสมมติที่92นะซึ่งตอนนี้มีจริงมีจ่าย94 95หลายเว็บเหมือนกันนะครับ คือถ้าเช้าเข้าคือหยุดครับถ้าเช้าไม่เข้าก็ทบมาที่รอบบ่ายหรือรอบ2ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าถูกก็จะได้เป็นทุนรวมแบบนี้นะครับถ้าถูกรอบ2ก็จะได้แบบนี้อยู่ครับถ้าถูกรอบแรกไงก็หยุดอยู่แล้วครับเพราะได้กำไรไปแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าลองไปบวกลบดูเองนะครับถ้าท่านที่รูดที่ ตรงนี้ถ้าเกิด94 95ก็จะถูกได้เยอะกว่านี้นะครับ แนะนำว่าถ้ารูดทุน1ชุดก็คือเล่นตัวละบาท2บาทก็แนะนำว่าต้องมีทุนสำรองประมาณ 1,500 บาทนะครับทำไมผมถึงบอกแบบนั้น เพราะ มันถูกทุกวันทั้งตลาดหุ้นเปิด250กว่าวันเป็นไปไม่ได้ครับยังไงมันก็มีหลุดครับ ช่วงที่มันหลุดคือท่านต้องดึงทุนออกมาแต่ช่วงที่มันถูกอย่างเงี้ยครับจะ กี่วัน 4-5 วันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เก็บสะสมเป็นกำไรกันไว้ครับ พอถูกไปถึงจุดหนึ่งที่มันได้ถูกหลายๆวันติดได้กำไรคุ้มทุนส่วนที่หลุดแล้วก็คือได้กำไรตลอดไปครับ โอเคผมขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับนิเคอินะครับ